อืม เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องจ้ะ นะมันเห็ดอีหยังพุ่นนะ ป๊าดพุ่นนะพี่น้องเห็นบ่ ป๊าดเห็ดนางรมเฒ่าแล้วพี่น้องจ้ะ ปื๊ดเห็ดนางรมนี่หั่นน่ะ ป๊าดมาพ้อบัดเฒ่าแก่แล้วเนาะพุ่นนะอยู่สูงพุ่นพี่น้อง ป๊าดแต่เสียดายเนาะ อุ้ย เฒ่าแล้วดิหั่นน่ะแก่แล้วเฒ่าแล้วพี่น้องปล่อยเพิ่นไว้ อุ้ยเนาะ ยิ่งสูงพุ่น มาขาวจานพานอยู่พี่น้องจ้า ยามใดบุสิละลายนี่แต่ว่าอันฝนตกใส่เพิ่นก็ใกล้สิละลายแล้วล่ะพี่น้อง ออกมาย่างเล่นพี่น้องจ้า อุ้ยตายตาย เสียดายเด้เนาะมาพ้อเห็ดนางรมเฒ่าแก่แล้วเห็ดนางรมที่หั่นจนว่าเฒ่าจนว่า นี่เราจะเอาแต่ยามเพิ่งบุญเนาะ อุ้ยตอนซ่อน เสียดายเด้เนาะเสียดายตอนพ้อใหม่ๆนี่ ย่าง เล่นพี่น้องจ้า โอ้ย ยามใดหิมะสิละลายเนาะ ว่าค่อยๆไปแล้วล่ะวะฝนตกใส่เพิ่น เริ่มละ เริ่มละลายแล้ว เลาะเบิ่งพี่น้องมาค่ะ พ้อเห็ด <laughs> พ้อเห็ดแช่แข็ง แล้วค่อยไปพ้อเห็ดอันนางรมหันก็เน่าคักแล้วเนาะ แต่เพิ่นออกวัง บ่โดนไข่เยอะออกโดนแล้วจนเน่าจนเปื่อยจนดำเบิดล่ะ อืม ถ้าเพิ่นออกวังบ่โดนน่ะไคอยู่แช่แข็งก็บ่เน่าเด้ถ้าเพิ่นออกโดนแล้วเพิ่นก็แช่แข็งเพิ่นก็เน่า หิมะขาวจันทร์พานอยู่ อืม นะขอนมีแต่ขอนเห็ดดิน่ะพี่น้องเบิ่งดูหันบ่มีบ่เห็ดหูหนูแช่แข็ง <laughs> พอได้เอาไปยำ ที่บ้านก็มีดอกพี่น้องเห็ดหูหนูแต่ว่ามันแห้งเนาะ เห็ดหูหนูแห้ง เก็บไปไว้หานั่นหานี่ได้หลายเติบอยู่เด้ จั่งซี้ก็มีแต่เห็ดขอนเห็ดนี่พี่น้อง เหลียวบ่เห็นดอกว่าหิมะอันคุ้มเพิ่นพู้นนะ เห็ดขอนเห็ดหูหนูเห็ดนางรมไปจั่งซั้นล่ะนี่พี่น้องนะ แม่พามาลุย ลุยยาง ลุยลุยหิมะ ย่างลุยหิมะ อันนั้นมันเห็ดอีหยังคะเนี่ย เห็ดไตเบี้ยบ่ <laughs> พุ่นโตพุ่น เห็ดไตเบี้ยนเหรอ ขาวๆ ตำแยฝรั่งหน้าหนาวพี่น้องในหิมะ Brennnessel ตำแยฝรั่งหน้าหนาวหน้าหิมะเออ เออบ่ตายเด้พี่น้องนี่ นี่ เพิ่นบ่ตายเด้นี่นี่ นี่ อืม ออกก่อน หิมะถือคน หิมะโลนลงไปหุ่น มีประโยชน์ บ่ค่อยพอแล้วเดี๋ยวนี้เบิดยามพุ่นละ อืม อืมพุ่นนะ อืม ยอดหนึ่ง หิมะคุ้มเพิ่นหุ่นนี่ ดาดมือบ่แห้งแต่หากินแซ่บเด้อพี่น้องเขาก็สิเด็ดเอาตอนนั้นนี่ล่ะนี่เอาแต่ใบเพิ่นนี่ยอดไอ้ก้านเพิ่นบ่เอาเนาะ แล้วก็จังสิไปลวกซะก่อนถ้าเบิ่งว่ายายเมเฮ็ดหยังพี่น้อง นี่ นี่ เด็ดเอาแต่ใบเพิ่นก้านเพิ่นบ่เอา เด็ดเอาแต่ก้านเพิ่น ดาดมือเจ็บเจ็บนี่ เด็ดแล้วก็เอาไปลวก ลวกซะก่อนจังสิมาเฮ็ดแนวกิน ตำแยฝรั่ง ตะการเอ้ยเด็ดเอาต้นยอดเพิ่นสิพี่น้องว่ามันก้านบ่ผิด ต้นยอดเพิ่นเด็ดมันแล้วซะก่อน ลวกก่อนจังสิเอาไปเฮ็ดแนวกินพี่น้องจังสิเอาไปประกอบอาหาร บ่เฮ็ดเบิดอันนี้ก็ว่าจะเอาไว้แต่เฮ็ดอันน้ำชาดื่ม ต้มเฮ็ดน้ำชาดื่ม ลวกซะก่อน ลวกพอเพิ่นยุบนี่เลย ดีได้พี่น้องอันนี้ ลวกซะก่อน ทุบไข่ใส่ รสดีพี่น้องรสดีโซ่รสใส่ก็บ่มีหยังหลายดอกน้ำปลา ผักอันที่เขาลวกแล้วเนี่ย ตำแยฝรั่งน่ะพี่น้องนี่ลวกแล้วเขามาสับสับ ใส่ลงไปเลย กระเทียม ตีไข่ใส่ครับ ที่เหลือนี่สิเฮ็ดน้ำชาดื่มพี่น้องต้มเฮ็ดน้ำชาดื่มดีดีเด้อพี่น้องจ้านี่ต้มดื่มเลยนี่ต้มใบเพิ่น นี่ มีประโยชน์จ้ะ เฮ็ดน้ำชาดื่มอันนี้ก็เฮ็ดไข่เจียวอัน ไข่เจียว ไข่เจียวตำแยฝรั่ง ลวกซะก่อนลวกแล้วก็มาสับๆบ่สับก็ได้พี่น้อง สับแล้วก็ มาตีๆใส่ไข่นั่นแล้วก็ เจียวเลย ผักป่าผักมีประโยชน์พี่น้องพวกผักพวกนี้นะมีแต่ผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เอามาลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บเด้อพี่น้องหรือเฮาสิมาแกะไปแกงเอามาเกาะมาแกงก็แซ่บคือกันจ้ะ แม่แม่เฮ็ดกินทุกอย่างผักผักปอกผักป่า ไข่ เจียว กินกับน้ำพริกบัดนี้พี่น้องอื้อแซ่บคัก กับน้ำพริก ส้มๆจักหน่อยบัดนี้โอ้ยกินแซ่บคัก อืม นี่แล้วแล้วพี่น้องจ้ะ ไข่เจียว ทอดไข่ใส่ ตำแยฝรั่งก็ว่าได้พี่น้องนี่ ไม่เป็นจังซี่ อืม แซ่บ ฮ้อน อืม ให้กินลองมึงเด้อพี่น้องแซ่บๆ อืม